แรงมาแรงกลับแก้มบุ๋มฟาดยับชาวเน็ตเม้นฉลาดจับผู้ชายรวย เป็นคนตรงจริงใจใครดีมาก็ดีตอบใครร้ายมาก็ไม่ยอมเหมือนกันสำหรับว่าที่เจ้าสาวหมื่นล้านแก้มบุ๋ม ปรียาดาหลังจากที่แฟนหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพรทายาทเครือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ขอแต่งงานก็มักจะมีกระแสต่อว่าจับคนรวย อย่างล่าสุดที่มีการไลฟ์สาวแก้มก็ได้ฟาดกลับชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ป่วนว่าทำเป็นอวดรวย แต่รวยเพราะผู้ชายหน้าขำฉลาดจับผู้ชายรวยรวยแก้มบุ๋มไม่รอช้าโตกลับทันทีว่าใครอะนี่หมายถึงตัวเองหรือหมายถึงใคร หน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยอย่ามาพูดถึงคนอื่นค่ะตั้งสติเนาะ คนประเภทนี้เวลาเจอรวยอะก็จะบอกว่าไอ้พวกนี้รวยเพราะขี้โกงมนุษย์นี่นั่นมาโดยที่ไม่ได้ดูว่าเขาพยายามอะไรมาบ้างและถ้าเธอบอกว่าฉันฉลาดจับผู้ชายรวยรวยเธอมีปัญญาไหมคะแต่ฉันมีปัญญาค่ะ ขณะที่แฟนคลับต่างออกมาปกป้องบอกว่าแก้มบุ๋มบ้านก็ค่อนข้างมีฐานะมีชื่อเสียงอยู่แล้ว แถมเธอก็ขยันทำงานไลฟ์ขายของตลอด